นี่คือสามพลังงานที่จะทำให้คุณชนะทุกเกมในชีวิตค่ะ ครูบอกได้เลยว่าความล้มเหลวจะกลายเป็นเส้นขนานในชีวิตคุณ จากที่เป็นหนึ่งเดียวจะค่อยๆออกห่างและเป็นเส้นขนานกับชีวิตคุณตลอดกาลค่ะ สวัสดีค่ะ KruPim Soulmate Millionaire Hypnotherapist วันนี้ ใครที่เรียนกับครูมาคุณจะเห็นว่าสามพลังงานนี้มันเป็นสามพลังงานที่ครูใส่ให้ในทุกๆในทุกๆคลาสสั่งจิตในทุกๆมนตรา มันจึงทำให้ชีวิตคุณเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว วันนี้หากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักในเรื่องการเงินธุรกิจ วิธีที่เร็วที่สุดคือการเอาพลังงานนั้นใส่ไปยังดวงจิตของคุณเลยในสภาวะสมองที่เรียกว่าเทตา นี่คือ hypnosis ที่ที่อเมริกาทำกันนะคะ สถาบัน HeartMath แคลิฟอร์เนียเนี่ยการันตีแล้วก็ยืนยันเลยว่าหากคุณต้องการที่จะเปลี่ยนความคิด คุณต้องไปเปลี่ยนแหล่งกำเนิดของความคิด นั่นคือหัวใจของคุณ เพราะทุกๆเวลาเนี่ยหัวใจจะส่งกระแสพลังงานไปยังสมองตลอดเวลา แล้วมันจะกลายเป็น little voice คุณคิดแบบใดชีวิตคุณเป็นแบบนั้น แต่ความจริงคือคุณรู้สึกแบบใด คุณมีพลังงานแบบใด ชีวิตคุณเป็นแบบนั้น และสามพลังงานนี้มันเป็นสามพลังงานที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตครูอย่างรวดเร็ว และมันเป็นสามพลังงานที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของนักเรียนของครูหลายๆคนอย่างรวดเร็วเช่นกัน ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วย และระหว่างที่คุณฟังไลฟ์หากคุณมีคำถามให้คุณพิมพ์คำถามของคุณมาได้เลยค่ะ วันนี้ที่บ้านไฟดับนะครูก็เลยใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่ง ปกติดับแป๊บเดียว ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วย สิ่งหนึ่งที่ หากเราต้องการความเปลี่ยนแปลงในชีวิตสิ่งที่คุณต้องทำคืออะไร คุณต้องเปลี่ยนพลังงานในดวงจิตของคุณถูกไหม ใครที่เรียนกับครูมาเนี่ยคืออย่างน้อยคุณเรียนจริงจังหนึ่งแค่หนึ่งคลาสเหมือนอย่างพี่บุญนะพี่บุญมีคนถามครูว่าพี่บุญเรียนกี่คลาสถ้าถ้าคุณอยู่ใน ไลน์ at Quantum of Love คุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารอัปเดต แล้วก็คุณก็จะได้รับ ผลลัพธ์รีวิวของเพื่อนๆอย่างต่อเนื่องที่เป็นรีวิวจากชีวิตจริง ซึ่งบางคนเนี่ยอายุห้าสิบกว่าแล้ว พี่บุญอายุห้าสิบแปดค่ะ มาเรียนกับครูตอนที่อายุห้าสิบแปดแล้ว จากเป็นแม่ครัวที่ทำงานดึก ทำงานดึก แล้วแทบที่จะไม่มีเวลาเลย แล้วก็การเงินก็ไม่ได้มั่นคง ผ่านไประยะเวลาเพียงหนึ่งเดือน ชีวิตเกิดความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากกว่าห้าสิบกว่าปีที่ผ่านมา สิ่งที่พี่บุญทำพี่บุญเรียนคลาสสั่งจิตรักแท้และในคลาสสั่งจิตรักแท้ก็มีสามพลังงานนี้เช่นกัน วันนี้หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงในชีวิตสิ่งที่คุณต้องทำคือเปลี่ยนพลังงานของคุณ และพลังงานแรกถ้าคุณที่เรียนกับครูนะแล้วคุณทำมนตราจริงๆอ่ะคุณจะรู้เลยว่าพลังงานแรกหลักๆคืออะไรพลังความรัก พลังความรักในที่นี้มันไม่ใช่เป็นความรักที่ มันมันมันไม่ใช่เป็นความรักที่พื้นๆแต่มันเป็นความรักที่ดีฟทุกคลาสอะพลังความรักมันจะดีฟขึ้นมันจะละเอียดขึ้นมันจะเยอะขึ้นมันจะทรงพลังขึ้นแต่ทุกคลาสก็จะมีพลังความรักให้และพลังความรักที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเรียนคุณก็จะเห็นว่าเฮ้ยความรักที่มันเกิดขึ้นอะคุณจะรักตัวเองเป็น คำว่ารักตัวเองเป็นไม่ใช่เห็นแก่ตัว คุณจะรักตัวเองเป็นเมื่อคุณรักตัวเองเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอันดับแรกคืออะไรคุณจะไม่ทำให้ตัวเองทุกข์ การทำให้ตัวเองทุกข์คืออะไรคือการไปสร้างเหตุปัจจัยแห่งความทุกข์เพิ่ม ถูกไหม การทำให้ตัวเองทุกข์คือการที่คุณอะไปสร้างเหตุปัจจัยแห่งความทุกข์เพิ่มเหมือนวันนี้คนที่อ่ะคนที่ตัดสินใจมาเรียนกับครูอย่างแรกเพราะอะไรเพราะคุณรักตัวเองคุณต้องการให้ตัวเองประสบความสำเร็จในชีวิตมากขึ้นถูกไหม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักหรือการเงินคุณรักตัวเองคุณไม่อยากทุกข์แบบเดิมๆมันก็เริ่มต้นจากการรักตัวเองเป็นจริงๆเริ่มต้นจากการรักตัวเองเป็น เพราะฉะนั้นเมื่อคุณรักตัวเองเป็นเนี่ยพลังงานความรักที่ใส่ไปเนี่ยมันจะเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กับตัวเอง เมื่อเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวันนี้บางคนน่ะยังมีความรู้สึก ความรู้สึกน้อยใจความรู้สึกเสียใจความรู้สึกท้อความรู้สึกโทษตัวเองสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะมาลายหายไป เพราะเมื่อคุณรักมากตัวเองมากพอสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรคุณจะให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อคุณให้อภัยตัวเองอย่างแท้จริงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณพร้อมเริ่มใหม่ และคุณจะให้อภัยผู้อื่น ให้อภัยอดีตคนรักเก่าคนที่ทำไม่ดีกับคุณ สถานการณ์เหตุการณ์อ่ะคุณจะให้อภัยสิ่งเหล่านั้นเมื่อคุณให้อภัยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรจิตคุณเป็นอิสระ นี่คือทำไมทุกๆมนตราครูจึงเน้นพลังความรักเข้าไปก่อน พลังความรักเข้าไปก่อนตัวครูเองเนี่ยที่ชีวิตเกิดความเปลี่ยนแปลงทั้งทั้งที่ล้มเหลวมาทุกด้านเพราะอะไรเพราะครูก็รักตัวเอง เพราะครูไม่อยากให้ตัวเองล้มเหลวแบบเดิมล้มเหลวแบบเดิมล้มเหลวแบบเดิมเพราะครูรักตัวเองมากพอครูจึงลงทุน แล้วก็แลก กับมันเอาอะไรแลกเอาความล้มเหลวแลกแลกกับอะไรแลกกับความสำเร็จ คุณต้องเอาความล้มเหลวแลกกับความสำเร็จ คุณต้องรักตัวเองมากพอ เพราะฉะนั้นเนี้ยพลังความรักเพื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะมีมีเมตตาต่อตัวเอง และไม่ทำให้ตัวเองอ่ะวนลูปความทุกข์แบบเดิมๆ เพราะเมื่อคุณรักตัวเองมากพอคุณจะเห็นว่าเฮ้ยในอดีตเนี่ย คุณนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้ตัวคุณล้มเหลว คุณนั่นแหละที่เป็นคนที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ คุณนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้ตัวเองทุกข์ คุณนั่นแหละที่ทำให้ตัวเองวนเวียน อยู่กับประสบการณ์เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน ที่ทำให้คุณไม่ได้รู้สึกมีค่า ดังนั้นเมื่อคุณรักตัวเองมากพอ คุณจึงหาทาง ที่จะเอาตัวเองออกมาจากความทุกข์เหล่านั้น และทำให้ตัวเองมาเจอเหตุการณ์สถานการณ์ผู้คน สภาพแวดล้อมที่มันดีขึ้นทุกมิติ เพราะฉะนั้นพลังความรักจึงจำเป็น วันนี้ทุกๆมนตราครูจึงใส่พลังความรักให้กับทุกๆมนตรา คุณจึงเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เคลียร์ไหมคะ คุณจึงเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ดังนั้นจงใส่พลังงานความรักให้เยอะ ทุกๆมนตรา มนตราที่อัปเดตล่าสุด คลาสล่าสุดที่ผ่านมาคือคลาสอะไร คลาส full moon เนาะ คลาส full moon คลาส full moon เมื่อเช้าครูตื่นมาครูก็ทำ perfect life full moon mantra นะ perfect life full moon mantra ค่ะ เพราะฉะนั้นใส่พลังความรักให้เยอะๆ เมื่อคุณรักตัวเองมากพอคุณจะมีเมตตากับตัวเอง และคุณจะเมตตากับคนอื่นเป็น คุณจะเมตตากับคนอื่นเป็น และคุณจะเมตตาถูกคน ซึ่งวันนี้ คนที่เรียนกับครูจริงๆอ่ะ คุณก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง ในตัวเอง ในจิตของคุณ ในหัวใจของคุณ ในความรู้สึกของคุณ และไม่ใช่ความเปลี่ยนแปลงภายใน ความเปลี่ยนแปลงภายนอก โดยเฉพาะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันไม่คาดคิดอ่ะ จิตที่มันมีพลังอ่ะ มันจะเห็นชัดมากเลยว่า เฮ้ย จิตเรามันมีพลังมากขึ้นขนาดไหน ถูกไหม คุณจะเห็นชัดเลยอ่ะ วันที่คุณเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันไม่ดีอ่ะ คุณจะเห็นชัดเลยว่า เฮ้ย จิตเรามันทรงพลังขึ้น มันมีสติ มันมีสมาธิ มันมีปัญญาขึ้น มันไม่ร้อนรนแบบเมื่อก่อน มันไม่ทุกข์แบบเมื่อก่อน ถูกไหมคะ เพราะอะไร เพราะคุณมีพลังความรักในดวงจิตของคุณมากขึ้นนั่นเอง เคลียร์ไหม เคลียร์ไหมคะ ต่อไปพลังที่สองที่ครูใส่ แน่นอนทุกๆอย่างมันต้องเริ่มจากพลังความรักในตัวเองก่อน ใส่พลังความรัก วันนี้บางคนที่แบบยังรักตัวเองไม่เป็น ยังวนเวียนอยู่กับความทุกข์แบบเดิมๆ ยังไม่ยอมลงมือทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้น ให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น เพราะคุณมีพลังความรักไม่มากพอ คุณยังไปยึดติดกับอดีต ยึดติดกับสิ่งของที่คุณมีอยู่ วันนี้การที่คุณประสบความสำเร็จมากขึ้นน่ะ คุณต้องแลกกับสิ่งที่คุณมีอยู่ณขณะนี้ คุณอยากประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณก็ต้องเอาความล้มเหลวไปแลกที่จะไม่ล้มเหลวอีก เคลียร์ไหมคะ วันนี้ครูบอกได้เลยว่าอย่างอย่างคลาสที่แล้ว พลังงานยุติธรรมเสมอ พลังงานไหนพลังงานนั้น วันนี้ถ้าคุณใส่พลังงานความรักให้กับตัวเองมากขึ้น จิตที่มันส่งกระแสความรักออกมาจากดวงจิตคุณที่มัน radiance ออกมาจากร่างกายของคุณจากหัวใจของคุณเนี่ย มันก็ทำให้คุณเจอสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนที่มีความรักให้กับคุณมากขึ้น ชีวิตคุณจึงเปลี่ยน สถานการณ์คุณจึงเปลี่ยน ความรักคุณจึงเปลี่ยน การเงินคุณจึงเปลี่ยน แต่ถ้าวันนี้สิ่งที่ออกมาจากจิตคุณเหมือนเดิม ชีวิตคุณเหมือนเดิม พลังงานยุติธรรมเสมอค่ะ พลังงานยุติธรรมเสมอ ต่อไปข้อที่สองอ่าข้อที่สองมนตราคลาสแรกๆอ่ะครูอาจจะไม่ได้มีพลังนี้เยอะ แต่คลาสหลังๆอ่ะครูจะใส่พลังงานนี้ให้เยอะขึ้น ครูบอกได้เลยว่าเหมือนคนที่เหมือนบางคนอ่ะบอกเลยว่าเอาเหมือนจ้าจ๋าเป็นคนที่แบบเฮ้ยทำบุญมาทั้งชีวิตทำดีมาทำบุญตักบาตรมาทั้งชีวิตแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตอนที่ทำมนตราสามวันแรกเกิดความเปลี่ยนแปลงเลย เพราะอะไร เพราะไปเห็นเหตุว่าทำไมในอดีตตัวเองทั้งๆที่ทำดีจึงไม่ได้ดี และไปรู้เหตุว่าทำยังไงให้สิ่งที่ตัวเองทำดีอยู่แล้วอ่ะให้มันมีผลดีขึ้น เนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่จำเป็น มันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วบางคนบอกครูเลยว่าอ่านหนังสือมาเป็นร้อยเล่ม แต่ความเข้าใจและการตกผลึกอะไม่เท่าการทำมนตรา มนตราเดียว และพลังงานที่สองที่จำเป็นที่ครูใส่และย้ำมากขึ้นในคลาสหลังๆอ่ะเพราะมันเป็นพลังงานที่จำเป็นนั่นคือพลังปัญญา ใส่พลังปัญญาวันนี้เมื่อไหร่ก็ตามพลังปัญญาเนี่ยมันจะทำให้เรามีสติเร็ว แล้วก็ปล่อยวางสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันอยู่ตรงหน้าเร็วเพื่อให้เราเห็นภาพรวมแทนที่เราจะเป็นผู้เล่นเรากลับกลายเป็นผู้ดูถูกไหมเมื่อวันนี้เวลาที่เวลาที่คุณดูกีฬาแล้วคุณนั่งอยู่บนอัฒจันทร์กับคนที่เล่นน่ะคุณจะเห็นมุมกว้างถูกไหมคะคุณจะมองเห็นมุมกว้างมองเห็นทุกทิศทางทั้งแปดทิศแต่ผู้เล่นน่ะอาจจะเห็นแค่ด้านด้านเดียวเพราะเขากำลังเล่นอยู่ดังนั้นวันนี้พลังเนี้ยคุณจะเห็นชัดเลยว่าคุณจะเป็นผู้ดูคุณจะเป็นผู้สังเกตการณ์และคุณจะเห็นรอบด้านเมื่อคุณเป็นผู้สังเกตการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคุณจะมองสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตามความเป็นจริงตามความเป็นจริง ดีก็รู้ว่าเออมันดียังไงไม่ดีก็รู้ว่าไม่ดียังไงผลมันเกิดขึ้นยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้พลังปัญญาเป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะคลาสที่ใส่พลังปัญญาที่มีตัวปัญญาโดดๆ Universal Wisdom คือมีคลาสเดียวคือมหามนเอ้ยคือจักรพรรดิมนตรา Universal Wisdom วันนี้คนที่เรียนมหาจักรพรรดิมนตรา คุณเห็นผลลัพธ์ชัดเจนในชีวิตในเรื่องของสติสมาธิปัญญา สำหรับครูมากกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา และมากกว่าหนังสือที่อ่านมา ทุกๆร้อยเล่ม ใครทำใครได้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องเพิ่มพลังปัญญาให้กับตัวเองเยอะๆ แล้วในทุกๆมนตราตอนนี้ครูก็เพิ่มพลังงานนี้ให้ให้มากที่สุด มันจึงเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดความเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างชัดเจน วันนี้คนที่ทำให้ตัวเองล้มเหลว เอาตัวเองไปยังสถานการณ์เหตุการณ์ เข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนที่ไม่ควรเกี่ยวข้องเพราะอะไร เพราะเราไม่รู้ ถูกไหมคะ เพราะเราไม่รู้ ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ดีนะ ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ดี ไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่คู่ควร ไม่ใช่เพราะคุณไม่น่ารัก ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งอย่างเดียวเลย เพราะความไม่รู้ พลังปัญญาเนี้ยมันจะทำให้เรารับรู้ตามความเป็นจริงมากขึ้น ถ้าอะไรไม่ดีเราจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันใช่เหรอ มันใช่เหรอ แต่เมื่อก่อนอะ กำลังจิตเราน้อย <coughs> พลังปัญญาเราน้อย มีอะไรเข้ามาเสนอ มีใครเข้ามาเสนอ เราโอเค เราเอาหมด เราไม่มีการพิจารณาในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะเราไปยึดติดในสิ่งที่เขาพูด เห็นภาพชัดเจนไหมคะ เห็นภาพชัดเจนไหม อ่า เมื่อมีพลังปัญญาอีกพลังที่จำเป็นและสำคัญ แน่นอนมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ คือความมั่งคั่ง ความมั่งคั่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงในเรื่องของตัวเงินอย่างเดียว ไม่ได้หมายถึงในมันนี่อย่างเดียว แต่วันนี้เราก็เข้าใจว่า มนุษย์อะ วัดกันด้วยจำนวนเงินถูกไหมเอ้ยคุณมีรายได้เท่าไหร่ รายได้ต่อปีเท่าไหร่ เงินเดือนเท่าไหร่ ยอดธุรกิจเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ ยอดไซส์ธุรกิจเท่าไหร่ ถูกไหมคะ ซึ่งความมั่งคั่งเนี้ยมันจะเป็นความมั่งคั่งโดยรวม โดยรวมในเรื่องการใช้ชีวิตไม่ได้เป็นแค่ตัวเงินอย่างเดียว วันนี้ถ้าคุณแค่คิดแค่ว่าตัวเงินอ่ะ มันจะทำให้คุณอ่ะไปโฟกัสที่ตัวเงินเกินไป และการที่คุณจะมั่งคั่งขึ้นอย่างรวดเร็วที่จะมีเงินมากขึ้นอ่ะมันจะช้าลง เพราะคุณไปยึดติดที่ตัวเงิน ความมั่งคั่งนี้ในคือการใช้ชีวิตอย่างอิสระทุกด้าน และเติบโตขึ้นทุกด้านทั้งมั่งคั่งภายในมั่งคั่งเรื่องสุขภาพ มั่งคั่งเรื่องเวลา มันไม่ใช่แค่ศัพท์อย่างเดียว อย่างเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้พลังความมั่งคั่งมันก็เป็นพลังงานที่คุณจำเป็นต้องใส่เข้าไปในจิตของคุณ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีพลังงานความมั่งคั่งในจิตมากขึ้น คุณจะดึงดูดสถานการณ์เหตุการณ์ผู้คนธุรกิจ ที่ทำให้คุณมั่งคั่งมากขึ้น เพราะอะไร เพราะคุณเป็นกระแสหนึ่งเดียวกับความมั่งคั่งมากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าพลังงานคุณเหมือนเดิมชีวิตคุณเหมือนเดิมค่ะ ชีวิตคุณเหมือนเดิม เหมือนตอนนี้ ตอนนี้ ครูเป็นคนใต้ ทุกคนรู้ว่าครูเป็นคนใต้ ครูเป็นคนสงขลา แล้วก็มีคนส่งมาถามว่าบ้านครูน้ำท่วมไหม บ้านเกิดครูน้ำท่วม แต่บ้านครูน้ำไม่ท่วมแต่บ้านเกิดครูน้ำท่วม ส่วนยางครูท่วมส่วนปาล์มครูท่วมแต่ที่บ้านเนี่ยน้ำไม่ได้เข้าบ้านเพราะอยู่ที่สูงแล้วเราไม่ได้อยู่ในตัวเมืองหาดใหญ่ เราอยู่รอบนอก เราอยู่เราเราไม่ได้อยู่อำเภอหาดใหญ่เราอยู่อีกอำเภอหนึ่ง ที่ห่างจากหาดใหญ่ขับรถไปก็ไม่ได้ไกลมากขับรถไปประมาณสามสิบนาที สามสิบนาทีแต่บ้านครัวน้ำไม่ได้เข้าบ้าน ไฟฟ้ายังมีใช้ ไฟฟ้ายังมีใช้อินเทอร์เน็ตยังมีใช้ อาหารมีเพียงพอเป็นเดือน มีแก๊ส ถ้าไฟฟ้าดับก็มีแก๊ส ซึ่ง แต่สวนยางสวนปาล์มครูท่วม ซึ่งไม่เป็นไรท่วมก็ประมาณ นิดเดียวเลยเลยตาตุ่มมาที่ที่น้าส่งมาให้เลยตาตุ่มมาแล้วก็ บ้านเพื่อนครูทุกคนที่ที่สนิทกันและเป็นเพื่อนสนิทที่ทุกครั้งที่ครูกลับบ้านบ้านน้ำท่วมทุกคน ได้รับผลกระทบทุกคน แล้วก็ญาติญาติครูญาติฝ่ายแม่ได้รับผลกระทบทุกคนเพราะเขาอยู่อีก อีกฝั่งหนึ่ง แต่วันนี้ ในทุกๆสถานการณ์เหตุการณ์น่ะ อย่างที่ครูบอกว่าวันนี้คุณจะเห็นกำลังจิตของคุณว่าจิตคุณมีพลังหรือไม่มีพลังอ่ะในวันที่คุณเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันท้าทายที่มันไม่คาดคิดที่มันไม่คาดหวัง คุณจะหาทางออกได้เร็วขึ้น ได้เร็วขึ้นซึ่ง อาครูสิ่งที่ครูครูคุยกับอาอาครูก็จะบอกว่าเออเนี่ยลูกอะโชคดีลูกไม่เคยอยู่ในสถานการณ์เหตุการณ์ที่ที่ที่ลูกต้องลำบากกาย คือพอครูโตมาถามว่าตอนเด็กลำบากไหมลำบากแต่เจ็ดปีที่ผ่านมา ตั้งตั้งเจ็ดปีที่ผ่านมาตั้งแต่โควิดก่อนโควิดเนี่ยชีวิตครูไม่เคยลำบากเลย ไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันยากลำบากต่อให้มีโควิดชีวิตครูก็ไม่ได้ลำบากถามว่ามันมี limit ไหมมันมี limit มัน connect กันทุกด้านไหมมัน connect กันทุกด้านแต่วันนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ ชีวิตชีวิตเราดีขึ้น พลังเหล่านี้พลังความรักพลังปัญญาพลังความมั่งคั่ง มันจะนำพาชีวิตคุณน่ะให้ยกระดับชีวิตคุณให้มันดีขึ้นให้มันมั่งคั่งขึ้นให้มันประสบความสำเร็จมากขึ้น และแน่นอนวันนี้ตัวครูไม่ได้ลำบากแต่ญาติญาติฝ่ายแม่ลำบาก ญาติฝ่ายแม่ลำบากเมื่อเราดีขึ้นเราก็สามารถกลับไปช่วยเขาได้กลับไปช่วยเขามากขึ้นสุดท้ายแล้วพอน้ำน้ำลดสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรคือการเยียวยาสิ่งของก็ต้องซื้อใหม่ต้องซ่อมทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นตอนนี้พลังงานความมั่งคั่งจำเป็น จำเป็นแต่ในสถานการณ์เหตุการณ์ณตอนนี้เขาจะเขาต้องการเงินไหมเงินไม่สามารถทำอะไรได้ณตอนนี้โอนไปเขาก็ใช้เงินไม่ได้ณตอนนี้เพราะว่าอะไร เพราะไม่สามารถหาซื้ออะไรได้ ร้านค้าทุกร้านไม่ไม่มีของขายเอ่อไม่สามารถเปิดร้านได้เพราะส่วนใหญ่น้ำท่วม แต่สิ่งที่ทำให้คุณหลุดจากสถานการณ์นี้อย่างดีคืออะไรก็พลังปัญญา พลังปัญญา แต่ถามมันต้องมีทุกพลังไหมมันต้องมีทุกพลัง วันนี้คุณจะเข้าใจเหตุการณ์เหมือนคนที่เรียนกับครูก็จะเห็นว่าเฮ้ยเวลาเจอเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆอ่ะจิตมันก็จะดึงพลังงานที่คุณสะสมจากทุกๆมนตรามาใช่ไหมเออเออมันต้องมีทางออกแบบนี้มันต้องทำแบบนี้มันต้องทำแบบนี้แล้วคุณจะรู้สึกสนุกกับชีวิต คุณรู้สึกมีความสุขกับชีวิต เพราะวันนี้เมื่อคุณเติบโตขึ้นอ่ะมันจะยิ่งทำให้คุณอ่ะมีความสุขในชีวิตจริงๆไม่ใช่เพราะคุณไม่เจอเหตุการณ์ที่ทุกข์แต่คุณรู้ว่ามันทุกข์เพราะอะไรและคุณรู้ว่าคุณจะออกจากเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเป็นทุกข์ยังไงให้มันดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นสามพลังงานนี้จำเป็น จำเป็นคนที่ไม่ได้ใส่พลังงานไม่ได้ไม่ได้ทำมนตราไม่ได้สั่งจิตอ่ะครูบอกได้เลยว่าน่าเสียดายคนที่เรียนเหมือนพี่บุญมาเรียนพี่บุญบอกเลยว่าเสียดายที่แบบพี่บุญน่าจะเรียนตั้งแต่ปีที่แล้ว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  เมื่อพลังงานคุณเปลี่ยนชีวิตคุณเปลี่ยนอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นอย่าลืมใส่พลังงานความรักพลังงานความมั่งคั่งพลังงานความมั่นคงให้กับตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็เดี๋ยวคลาสสั่งจิตคู่รักเศรษฐีแห่งดวงดาวครูก็จะใส่พลังงานเหล่านี้ให้มากขึ้นความเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้นอย่างชัดเจนมากขึ้นทุกๆคลาสก็จะส่งพลังขึ้นวันนี้พลังงานอะ พลังงานอะเมื่อเข้าไปอะมันเกิดความเปลี่ยนแปลงเลยมันไม่ใช่รอพรุ่งนี้รอมะรืนรอปีหน้ารอข้างขึ้นข้างแรมรอเงินเดือนออกเรือรอเสาร์อาทิตย์ไม่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเลยค่ะคุณทำวันนี้คุณก็ได้วันนี้คุณทำพรุ่งนี้อีกคุณก็ได้มากขึ้นได้เพิ่มขึ้นได้มากขึ้นใครทำใครได้ครูยินดีกับทุกๆผลลัพธ์แล้วก็ทุกๆความสุขของทุกคนด้วยวันนี้เหมือนบางคนมาเรียนอ่ะเหมือนอย่างพี่บุญอ่ะถือว่าผลลัพธ์เร็วไหมเร็ว ความเปลี่ยนแปลงเขาเกิดขึ้นตั้งแต่อาทิตย์แรก จากผู้หญิงที่แบบไม่มีตัวตนในสายตาใครเป็นแม่ครัวที่ไม่มีใครมอง ตอนนี้เป็นคุณนายค่ะ เป็นคุณนาย บอกได้เลยเป็นคุณนายถ้านางยังจะทำแม่ครัวอยู่นางก็ทำได้แต่นางจะได้เงินเดือนแบบ double เพราะคนรักให้ด้วยเธอจะทำเธอก็ทำไปแต่นี่คือเงินที่ฉันจะให้อยู่มากกว่าเดิม คุณจะมีทางเลือกในชีวิต ที่คุณไม่เคยมีมาก่อนแล้วคุณก็คู่ควรแล้วก็คู่ควรมากกว่านี้ด้วยครูบอกได้เลยว่าทุกๆพลังงานอะจำเป็นในการใช้ชีวิตเหมือนบางคนทำธุรกิจจ้าจ๋าเป็นพนักงานประจำ เป็น เป็นพยาบาลบางคนถามครูว่าจ้าจ๋าเป็นหมอหรือเปล่าไม่จ้าจ๋าไม่ได้เป็นหมอจ้าจ๋าเป็นพยาบาลเป็นพนักงานประจำวันที่มาเจอครูมีเงินแค่สามหมื่น ตอนนี้เงินเก็บบ้าน ธุรกิจเพิ่งเปิดธุรกิจไปปีที่แล้วต้นปีที่แล้ว สู่ร้อยล้าน ทีละนิดทีละนิดพลังงานเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิด สู่ร้อยล้านค่ะ ความเปลี่ยนแปลงชัดเจนตั้งแต่เดือนแรกที่เขาเรียน เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเริ่มจากคลาสไหนอ่ะเริ่มจากคลาสใหม่สั่งจิตคู่รักเศรษฐีแห่งดวงดาวเพราะคุณจะได้เรียนสดและได้พลังงานสด ทุกมนตราอัปเกรดใหม่หมดไม่มีมนตราซ้ำชื่อมันอาจจะซ้ำกันแต่พลังงานมากกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมและมีพลังงานใหม่ค่ะหากคุณต้องการอัปเกรดชีวิตรักของคุณธุรกิจของคุณครอบครัวของคุณเจอกันในคลาสสั่งจิตคู่รักเศรษฐีแห่งดวงดาวคุณจะตกผลึกมากขึ้นเพราะครูเชื่อว่าคนที่ลงคลาสนี้พลังงานดีอยู่แล้ว และดีขึ้นอีกแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วครูบอกได้เลยว่าเดือนธันวาเป็นเดือนที่พลังงานมวลรวมของโลกดีที่สุดแล้วคุณจะสัมผัสรับรู้ได้ด้วยตัวคุณเองรายละเอียดเพิ่มเติม inbox คำว่า lover มาค่ะใครที่เรียนสั่งจิตรักแท้ หรือเทพธิดาแห่งรักก็จะมีราคาพิเศษให้สำหรับก่อนเปิดคลาสเท่านั้นสำหรับวันนี้ Have a great day ค่ะ บ๊ายบายค่ะ